วิธีประกอบโต๊ะถ่ายสินค้า 72 x 115 เซนมาดูอุปกรณ์ในเซตกันก่อนครับ อุปกรณ์ของตัวโต๊ะจะประกอบด้วยคานที่เป็นแบบ L แบบนี้ 2 ตัว ขาตัวนี้จะเป็นยาวสุดสีเทานะครับ จะมีตรงด้วยกัน 4 ตัว ต่อมาครับ สีดำเนี่ยเป็นขาจะมีด้วยกัน 4 ตัวนะ ส่วนตัวนี้ครับจะเป็นคานระดับกลาง จะมี 2 ต้นนะครับ แล้วก็คานค้ำที่ขาเนี่ยจะมี 2 ตัว เสาทั้งหมดเนี่ยครับก็จะมีทั้งหมด 14 ตัว แกะกล่องมา เรานับเสาก่อน 14 ตัวหรือเปล่านะครับ โดยแบ่งเป็นแบบขา 2 ตัวยาวสีเทา 4 สีดำ 4 ตัวเสาสีเทาแบบกลาง 2 และแบบเล็ก 2 ต่อมาครับ ตัวหนีบฉากเป็นแบบนี้ ในเซตจะมีให้มาแบบนี้ มีด้วยกัน 4 ตัวนะครับ ตัวประกับที่ไว้ยึดกับเสาจะมี 2 ตัว ให้สังเกตนะครับ มันจะอยู่กันอย่างนี้ วิธีการเช็คว่าเราได้ครบหรือเปล่า ให้มาเรียงแบบนี้ครับ ซ้ายขวา จะมีด้วยกันทั้งหมด 16 คู่นะครับ ต่อมาครับ ตัวหมุดล็อกขาใส่กับเสาพวกนี้ครับ เป็นจุก ตัวนี้จะมีทั้งหมด 10 ตัวครับ ต่อมาครับ ตัวปรับระดับโต๊ะเป็นหน้าตาแบบนี้ จะมีแบบนี้ 2 ตัว และแบบนี้ 2 คู่ ต่อมาครับ ตัวล็อกประกับเป็นน็อตแบบนี้ เป็นเกลียวด้านปลายเป็นพลาสติก ตัวนี้มี 16 ตัว ต่อมาครับไอตัวล็อกประกับจะเป็นตัวพลาสติกอย่างนี้ 2 ตัว และจะมีน็อตอย่างเงี้ยมาด้วยเป็นถุงอย่างนี้ ต่อมาครับ PVC คือตัวฉากมาในม้วนแบบนี้ 1 แผ่นนะครับ ตัวคานนะครับจะเป็นไม้ให้มา 2 แผ่น และสุดท้ายครับคู่มือการประกอบ เดี๋ยวต่อไปเป็นการประกอบนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้หยิบเสาตัวสีดำเสร็จแล้วเราให้ใส่ยางตรงนี้ครับ1ฝั่งง่ายๆ มันคือฐานล่างให้ใส่4ต้นเลย ด้านนี้คือด้านขาที่เราใส่ยาง ต่อมาครับให้เอาเสาตัวนี้43เซนมาใส่คู่กับขา โดยการใส่ตัวประกับตัวนี้นะครับซ้ายขวาหยิบมา ให้เราใส่อย่างนี้ก่อน แล้วเราก็เอาเสาสอดเข้าไป โดยให้ยางที่เราใส่อยู่ด้านล่างนะ เพราะมันคือขา ตรงนี้ครับหมุน วิธีการหมุนคือเอาตัวล็อกเนี่ยใส่ด้านที่ไม่มีน็อตนะครับ หมุนมาฝั่งที่ด้านเป็นเกลียวทำเหมือนกันครับสองฝั่งทำแล้วจะเป็นลักษณะตัวแบบนี้ทำเหมือนกันเลยครับ2ต้นเรียบร้อยเท่ากับว่าตอนนี้เราได้ตัวลักษณะขาแบบนี้2ตัว ทีนี้ต่อมาครับเราจะมาใส่คานด้านข้างนะครับ ใส่ยังไงให้เราเอาเสาครับที่เป็นขนาด 73 เซนติเมตร4ต้น เราแยกมาก่อน 2 ต้น เราจะใส่คานคือประกบ 2 ตัวนี้เข้าหากันวิธีการนะครับ ใส่ทีละฝั่งครับ เหมือนเดิมครับ เราใส่ตัวนี้เข้าไปก่อน ใส่ตัวประกับเนี่ยไว้ด้านล่างของตัวเกลียวเมื่อกี้นี้ก็ได้ครับ แล้วทำการล็อกไปก่อน ล็อกแค่พออยู่นะ แล้วเราก็เสียบตัวนี้เข้าไปครับ แล้วค่อยล็อกแน่น จะได้หนึ่งข้าง ให้อีกฝั่งหนึ่งครับทำเหมือนกันครับผม ตรงนี้ถ้ามันเตี้ยไปเนี่ยให้เราคลายขึ้นมานิดนึงครับ ตรงนี้จะสามารถปรับระดับได้นะครับ เราก็ปรับเอาตามสมควรครับผม ตรงนี้สังเกตได้ครับ ถ้ามันไม่ตรงเนี่ยมันจะเอียงครับเสา ปรับให้มันตรงก่อนนะครับ แล้วขามันจะไม่เท่ากัน ตรงนี้ให้เราปรับก่อนจะใส่คานครับ ปรับก่อนจะใส่ได้ง่าย ทีนี้ขามันจะตรงกันง่ายๆว่าดูมันจะไม่ลอย แล้วก็ใส่คานด้านหน้าครับ วิธีใส่เหมือนเดิมครับ เราจะได้ขาแบบนี้ละ ต่อมาครับ ให้เอาเหล็กตัว L อย่างเงี้ย2ตัวมาใส่แบบนี้ครับสองฝั่ง วิธีการใส่ครับไม่ยาก ตรงสีเสาต้นสีดำเนี่ยครับ ให้เราใส่อย่างนี้เข้าไปก่อนนะครับ เอาตัวประกับเนี่ยเข้าไปไว้อย่างนี้ปุ๊บเราหมุนล็อกไว้ก่อน แต่มันต้องแน่นนะ ตัวคานเข้าไป ตรงนี้นะครับ ใส่ให้มันอยู่ อย่างนี้คือหนึ่งข้าง ต่อมาทำเหมือนกันครับอีกข้างหนึ่ง หลังจากต่อคานอย่างนี้ได้เรียบร้อยนะเราจะมาทำใส่ตัวหูสำหรับใส่ตัวเสาไอหูตัวนี้นะครับจะมีอยู่2ตัวหน้าตาแบบนี้วิธีการใช้งานนะครับให้เราคลายเสาตรงนี้แล้วเราก็สไลด์เสาด้านหลังออกมาไอการใส่ตัวนี้ครับสไลด์เข้าไปโดยให้ตัวเกลียวด้านนี้อยู่ด้านนอกแล้วเราก็สไลด์กลับเข้าไปแล้วล็อกไอตรงนี้มันจะให้ตัวได้เราทำการล็อกครับล็อกเนี่ยมันจะมีเกลียวให้ในเซตนะครับเกลียวพร้อมกับเกลียวตัวเมียมีเกลียวแบบนี้ให้ เกลียวจะมี2ขนาดนะครับ ใช้ตัวยาวนะครับพร้อมกับตัวเมียตัวนี้ วิธีการใส่นะครับใส่ตัวเมียให้เข้าไปในรูมันจะพอดีนะครับแล้วเราหมุนตัวนี้เพื่อล็อกไขควงขันนะครับตรงนี้ก็หาตำแหน่งที่เราต้องการครับตรงนี้จับไว้นิดนึงล็อกต่อมาครับให้เราหูอีกแบบหนึ่งครับแบบนี้ จะมี2อันเหมือนกันให้มาประกบกับตัวนี้ครับประกบกับตัวคานตัวนี้วิธีการล็อกมันนะครับมันจะมีน็อตตัวยาวแบบนี้ ให้ใส่ด้านในนะครับใส่มันจะมีรูพอดีเลยน็อตมันจะโผล่มาแบบนี้นะครับเมื่อใส่น็อตให้เกลียวทะลุเสร็จปุ๊บมันจะมีน็อตตัวนี้ครับจะเป็นแบบตัวเมียนะข้างในเกลียวมีตัวเมียให้หมุนครับ ตรงนี้เราไม่ต้องหมุนแน่นก็ได้นะครับต่อมาครับมันจะมีเสาขนาด66เซนนะครับให้เรามาต่อเข้าตรงนี้เลยต่อเข้ามาด้านนี้แล้วเราก็เอาน็อตใส่ตัวเมียเข้าไปแล้วเราก็ขันเลยครับขันล็อกนะครับตรงนี้เพื่อให้เสามันอยู่ทีนี้ตัวคานตัวนี้เราก็สามารถปรับระดับได้พนักหลังเราก็จะสามารถเอียงได้ละอย่างนี้เห็นไหมครับต้องการล็อกตำแหน่งไหนเราก็หมุนตรงนี้ทำเหมือนกันเลยครับ2ด้านต่อมานะครับเราจะมาใส่คานหน้ากันก็คือใช้ตัวเสาตัว72มิลลิเมตรนะครับโดยการใส่เข้าไปเลยครับเอาตัวประกับตัวนี้ใส่เหมือนเดิมนะ หมุนเข้าไปก่อนครับแล้วก็เสียบเข้าไปครับล็อกพอหลวมๆก่อนนะครับใส่อีกฝั่งหนึ่งเหมือนกันครับต่อมาครับเราจะมาใส่คานด้านบนกันนะครับทำเหมือนคานด้านล่างเลยครับ เมื่อเรียบร้อยนะครับผม ให้เราเอาจุกเนี่ยครับมาใส่ตามช่องว่างที่เหลือครับใส่ครบนะครับจะมีทั้งหมด10รูก็คือตัวขา4รูนะตัวคานนะครับด้านหน้าตรงนี้2รูแล้วก็คานด้านหลังครับตรงนี้ด้านบนเนี่ยกับด้านหลัง2รู ให้วางตัวไม้กระดานไว้นะครับต่อมาครับให้เอา PVC ครับการก็คือมันจะมี2ด้านนะครับด้านเป็นขุ่นกับด้านใสนะครับให้ยึดด้านบนก่อนนะครับยึด2ฝั่งเลยนะแล้วเราก็มายึดกับตัวคานด้านล่างตรงนี้นะครับ เรียบร้อยสำหรับโต๊ะจะได้หน้าตาประมาณนี้